สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้หัวข้อเรื่องคุณเพียบพร้อม ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระวจนะของพระองค์ในการสอนเราด้วยกันขอพระเจ้าเตรียมเราให้พร้อมในการได้ยินด้วยและอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน ถ้าวันนี้ผมจะบอกว่า เราจะตั้งชื่อใครสักคนหนึ่งนะครับ เราตั้งชื่อเขาว่าคุณเพียบพร้อมเป็นไงครับ เรามาดูพระคัมภีร์ฮิบรูบทที่13ข้อ20ถึง21ด้วยกันนะครับ ฮิบรูบทที่13 20 21บอกอย่างนี้ครับว่าขอพระเจ้าแห่งสันติสุขผู้ทรงนำผู้เลี้ยงแกะยิ่งใหญ่คือพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขึ้นมาจากความตาย โดยโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์ ทรงให้พวกท่านเพียบพร้อมด้วยสิ่งดีทุกอย่าง เพื่อที่จะทำตามพระทัยของพระองค์โดยทรงทำงานในเราให้เกิดผลเป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ทางพระเยซูคริสต์ ขอพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมน ครับ พระคัมภีร์วันนี้นะครับเป็นคำอวยพรและเป็นคำลานะครับ ในฮิบรูเราเชื่อว่าเป็นเปาโลเขียนนะครับนั้นเปาโลบอกว่าขอพระเจ้านะครับพระเจ้าคือ พระเจ้าแห่งสันติสุขเป็นผู้นำเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ยิ่งใหญ่ ก็คือพระเยซูนะครับ ที่เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วแล้วก็โดยโลหิตแห่งพันธสัญญานิรันดร์ของพระองค์ครับ จะทำให้ เราเพียบพร้อมครับ เพียบพร้อมด้วยอะไรครับด้วยสิ่งที่ดีทุกอย่างเพื่ออะไรครับเพื่อจะทำตามพระทัยพระองค์ โดย ทำงานในเราครับโดยที่พระเจ้าทำงานในเราให้เกิดผลครับ เป็นผลที่ต้องออกมาจากเราครับที่เป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ ทางพระเยซูคริสต์นะครับ พี่น้องครับวันนี้พระคัมภีร์กำลังบอกครับว่าคุณจะเพียบพร้อมด้วยสิ่งดีทุกอย่างครับ เพื่อคุณจะทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าครับนี่เป็น น้ำพระทัยพระองค์ครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้กับคุณครับคือการเป็นคนเพียบพร้อมด้วยสิ่งดีทุกอย่าง โดยที่พระเจ้าจะทำงานในตัวเราครับให้เกิดเป็นผลครับ เอาละครับเราเห็น2อย่างนะครับก็คือว่าเราจะเพียบพร้อมครับด้วยการทำเพื่อที่จะทำน้ำพระทัยพระองค์ให้สำเร็จนะครับ และก็สิ่งที่พระเจ้าทำก็คือพระเจ้าจะทำงานในตัวเราครับให้เกิดผลครับ พระเจ้าทำงานในตัวเราแล้วเกิดผลออกมาจากตัวเราครับ เราก็จะเป็นดินเป็นสิ่งที่จะผลิตผลออกมาที่ดีนะครับ เรามาดูฉบับที่เข้าใจง่ายนะครับเขาใช้คำนี้ครับเขาบอกว่า ให้อธิษฐาน ครับเขาบอกว่าพระเจ้าแห่งสันติสุขนะครับทำให้พระเยซูคริสต์ฟื้นจากความตายโดยพระองค์ได้สละเลือดของพระองค์เองเพื่อทำพระสัญญาอันถาวรเป็นชีวิตของเราและเป็นหัวหน้าคนเลี้ยงแกะนะครับ ให้พระเจ้าเนี่ยนะครับจะให้ทุกสิ่งครับเพียบพร้อมนี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆกับพวกคุณเพื่อเตรียมคุณให้พร้อมที่จะทำตามใจของพระองค์ครับ ทำตามใจของพระองค์ ขอให้พระองค์ทำสิ่งที่เป็นเรื่องชอบใจต่อหน้าพระองค์ให้สำเร็จท่ามกลางพวกเราครับท่ามกลางพวกเราผ่านทางพระเยซูคริสต์ครับ คุณเห็นไหมครับคำว่าเพียบพร้อมก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆครับพระเจ้าจะให้เพื่อทำตามใจพระเจ้านะครับ เวลาเราฟังคำว่าตามใจพระเจ้านี่มันรู้สึกชัดเจนเลยนะครับก็คือว่าไม่ใช่ตามใจเรานะครับวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าต้องการให้คุณเป็นคนเพียบพร้อมครับ ในฉบับอมตะธรรมเขาใช้คำนี้นะครับว่า พรั่งพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเลือกใช้คำไหนนะครับเพียบพร้อมหรือพรั่งพร้อมพระเจ้าจะให้คุณเป็นคนนั้นครับดีใจด้วยนะครับแล้วก็เราเชื่อว่าพระเจ้าเองมีพระประสงค์ที่จะให้คุณเป็นคุณเพียบพร้อม แต่ว่าเมื่อเราไปถึงตรงนั้นแล้ว เราจะทำอะไรกันดีครับ ทำตามใจพระองค์ครับ แล้วก็สิ่งที่พระองค์จะทำก็คือจะให้เกิดผลจากชีวิตของเราครับขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราวันนี้นะครับตั้งใจเป็นคุณเพียบพร้อมกันเพื่อจะทำตามใจพระเจ้าดีไหมครับ เอาละครับให้เราอธิษฐานสิ่งนี้ด้วยกันครับผมเชื่อว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกเราห่างไกลจากการเป็นคุณเพียบพร้อมนะแต่พระเจ้าต้องการจะเตรียมคุณนะครับให้พร้อมที่จะเป็นคนเพียบครับ เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะใส่เข้าไปในตัวคุณนะครับ เยอะไปหมดเลยครับบางทีเราก็เป็นส่วนหนึ่ง หลายคนนะครับเข้ามารับใช้ทุ่มเทกำลังนะครับแล้วก็ อาจจะรู้สึกเหนื่อยนะครับแต่ว่าพระเจ้าอยากให้คุณเป็นคนเพียบพร้อมนะครับดังนั้นเราจะไม่เหนื่อยแบบว่าไม่มีแรงครับเราขอพระเจ้าเพิ่มแรงให้เราเราขาดอะไรเราขอพระเจ้าเพิ่มให้กับเราครับเพราะพระเจ้าจะเป็นผู้เดียวที่ให้กับคุณครับ อย่าแสวงหาจากสิ่งอื่นครับ คุณไม่สามารถเพียบพร้อมได้ด้วยความช่วยเหลือของคนนะครับหรือ จากทุกอย่างที่มีอยู่ ด้วยวิธีการของเราด้วยความคิดแบบเดิมๆของเรานะครับแต่เราสามารถเป็นคนเพียบพร้อมได้โดยการขอจากพระเจ้าครับและให้พระเจ้าทำการในตัวเราครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการที่เปิดโอกาสให้เราสามารถเป็นคนหนึ่งที่จะเพียบพร้อมต่อพระพักตร์พระองค์ได้และขอพระองค์ทรงเตรียมเราวันนี้พระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานขอเพื่อพี่น้องทุกคนพระองค์เจ้าข้าให้เราได้เป็นคนเพียบพร้อมให้เราไม่ขาดสิ่งดีใดๆให้เราสามารถที่จะทำน้ำพระทัยพระองค์ให้สำเร็จได้ในชีวิตของเรา เราอธิษฐานเผื่อบางทีเราอาจจะยังรู้สึกว่าเราขาดบางอย่างอยู่ขอพระเจ้าทรงเติมเราให้เต็มให้เรามีครบถ้วนทุกอย่างและไม่ขาดของดีใดๆและอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรด เตรียมคุณนะครับ คุณเพียบพร้อมพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ